สวัสดีครับวันนี้พวกับพวกเรามิสิ i r i Channel โอเคครับวันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะฮะนี่อุปกรณ์โชอะไรกันฮะคิมขับกล้วยฮะเออลืมแนะนำตัวฮะคนนี้ชื่ออะไรฮะคิมกล้วยครับผมฟุกนาคาครับฟิมม i สิ i r Channel นะครับวันนี้เราจะทำคลิปแก่งคนนะครับจะเป็นยังไงไปดูกเลย

พี่ครับพี่ครับพี่ครับผมยอมแล้วอย่าทำครับผมยอมแล้ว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 หัวไอ้ผขอโทษครับผมไม่ได้เห็นยังเมียไอ้เด่นจะยิงย่ง พี่พี่พี่อย่าทำผมเลยพี่พี่พี่เออพอพี่พี่พี่อย่าทำผมพี่พี่พี่เอออ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปแก้ของพวกเรานะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดซับส,สไครต์ครับผมครับยังคร <c oughs> ับอยังยังนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับการทดสอบที่เราโดนไล่ล่าน,นะฮะจะเห็นปฏิกิริยาของคนรอบข้างนะฮะว่าเขาจะรู้สึกยังไงครับใช่ครับเขารู้สึกยังไงครับที่จะคุณไปแก้ามาฮะ <c oughs> ตอนนี้ผมรู้สึกเจ็บแผลมากเลยครับแล <c oughs> ้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดซับสไครต์และช่วยแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับครับผม EP แรกฮะ EP พีสองคอสองเลยนะฮะ ถ้าถึงสิบไลค์เราจะทักทีนะครับจุด0ี่ไลค์เลยครับผม